And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
นี่นะเป็นบ้านที่ไอจองมา มันเป็นเขาเรียกว่าเป็นบ้านเกาหลี มีทั้งหมด3หลัง1 2ข้างหน้า แล้วก็มีอีกหลังหนึ่งอยู่ข้างหลัง เราได้เป็น02นะ แล้วนี่ก็คือวิว ที่แบบ หน้าบ้านเลยอะไรประมาณนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกัน บ้านไม่ใหญ่นะ เล็กๆ เข้ามาก็มีแอร์ใช่ไหม แล้วก็ เป็นที่นั่งอย่างนี้ เป็นโซฟาสำหรับนั่งเล่น เป็นที่นอน มีหน้าต่างรอบทิศนะ มีตู้เย็น ตู้เย็นใหญ่นะ ไม่ใช่ตู้เย็นมินิเหมือนปกตินะ ตู้เย็นใหญ่แบบจริงจังเลย มีน้ำให้2ขวด ก็มีผ้าขนหนู มีกาน้ำร้อน แล้วก็มีกาแฟ เมนูอาหาร มีทิชชู่ใช่ไหม ก็ไม่ค่อยมีอะไรมากทุกคน ไม่มีทีวีนะ ไม่มีทีวี ห้องน้ำก็ เปิดไฟ ห้องน้ำก็ประมาณนี้ ปกติ ไม่ได้มีอะไรมากมาย ที่นอนใช่ไหม ที่นั่งเล่น นี่ประตูก็คือเป็นวิวแบบนี้เลย นี่ ตรงนี้ก็คือเป็นหน้าบ้านเรา ตรงนั้นก็คือเป็นหน้าบ้านข้างๆใช่ไหม ก็สามารถกินหมูกระทะ กินอาหารเช้า กินกาแฟอะไรตรงนี้ได้ แบบชมวิว สวยๆแบบนี้เลย คืนละ 2,500 บาทนะทุกคน ก็มันก็ไม่ได้แพงนะ มันก็เลยไม่ได้แบบมีอะไรมากมายอะไรแบบนี้ อ๋อ แล้วก็ที่นี่เขามีคาเฟ่นะ แล้วก็ที่ล็อบบี้เขาก็มีเหมือนเป็น ร้านค้าเล็กๆ แบบให้ซื้อของนู่นนี่นั่นได้จุกจิกอย่างเงี้ย แล้วก็ มีอาหาร เราสามารถโทรสั่งอาหารได้ให้เขามาเสิร์ฟถึงที่ เลย แล้วก็บอกว่าเราอยู่ห้องไหนอะไรแบบเนี้ย ก็คือเหมือนกับเดินทางมาก็คือมาฝากท้องได้ แล้วก็ตอนเย็นสามารถ สั่งพวกหมูกระทะจิ้มจุ่มอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะ นี่เขาก็จะให้ใบอันนี้มา นี่ทุกคน อาหารมาแล้ว ตอนแรกว่าจะกินข้างนอก แต่ว่าแมลงวันมันตัวใหญ่เหมือนมันมีแมลงวันอะรู้สึกว่าถ้าเกิดเราเปิดกินข้างนอกแมลงวันมาเป็นฝูงแน่แต่เขาไม่ได้มีโต๊ะกินข้าวให้นะนั่งกินกับพื้นนี้ อาหารอร่อยมาก รสชาติดีเลย เราสั่งเป็นต้มยำไก่บ้านมาแล้วก็ ปลานิลทอด น้ำจิ้มก็อร่อย แต่ว่า ถึงข้างในเขาจะไม่ได้มีโต๊ะกินข้าว เขาน่าจะแบบอยากให้เรามานั่งกินข้างนอกชมบรรยากาศละมั้งแบบว่าชมวิวแม่น้ำวิวภูเขาอะไรแบบเนี้ย คิดว่าคืนนี้ฝนน่าจะตกอยู่ปล่อยๆแล้วก็ข้างๆก็เป็น รีสอร์ทเหมือนกันนะ แต่ว่าเป็นคนละเจ้า ก็ขับรถมาไกลอยู่นะ3ชั่วโมงกว่า เกือบๆจะถึงกาญละมั้ง ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้พอเช็คเอาท์เสร็จไอ้ตั้งใจว่าจะไปเดินตลาดสามชุก ก็ไกลจากที่นี่พอสมควร ขับรถเป็นชั่วโมงกว่าอยู่เหมือนกัน ที่นี่นะเหมาะสำหรับแบบว่าพักผ่อนชิลๆนะทุกคน เพราะว่าในห้องพักเนี่ยมันไม่ได้มีอะไรมาก วิวถือว่าสวยนะทุกคน เป็นภูเขาแบบล้อมรอบอะ ทุกคน เนี่ยมันไม่ใช่แบบแค่ภูเขาข้างหน้านะเนี่ยทุกคนเห็นไหมภูเขาข้างหลังเนี่ยมันก็ล้อมมาอย่างนี้นะล้อมมาใช่ไหม ทุกคนดูเนี่ยมันล้อมรอบเป็นแบบ อย่างนี้เลยอย่างนี้เลย ปกติที่แบบเราไปพักก็จะเป็น feel แบบวิวภูเขาอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ว่าเป็นอันนี้เป็นภูเขาแบบล้อมเลย
The storms we chase are leading us, and love is all we'll ever trust. Yeah, no, I don't wanna waste what's left. And on and on.
ที่นี่เขามีชาบูให้สั่งนะแต่ถ้าเป็นพวกหมูกระทะหรือว่าอาหารเราจะต้องสั่งจากรีสอร์ทข้างๆแต่ว่าเขาปิดแล้วพลอยก็เลยสั่งเป็นชาบูมามีชาบูหมูเนื้อแล้วก็ทะเล แล้วก็เป็นเตาปิกนิกแบบนี้ ตอนแรกว่าจะนั่งกินข้างนอกแต่ว่ามันแฉะไปหน่อยเพราะว่าฝนมันปล่อยๆ
No, I don't wanna waste what's left. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on and on we'll go.
ทุกคนตอนนี้ไอถึงตลาดสามชุกแล้วแต่ว่าฝนมันตก
ข้าวห่อใบบัวค่ะ
ฝนตกหนักขึ้นหนักขึ้นนะทุกคน
อร่อยนะคะ
เอาอะไรบ้างอะมันมีสองอย่างไหม
ค่ะ
แต่ร้านแรกที่เราซื้อก็คือข้าวห่อใบบัว ที่นี่เขาเดินกันยังไงอะคะ
เดินตามซอยเนี่ยค่ะ
อ๋อเดินตามซอยเหรอคะ
น้องเดินมาจากซอยไหนคะ
มาจากลานจอดรถข้างหน้า
อ๋อลานจอดรถจะเดินเข้าซอยนี้มันวนกันได้ ซอยนี้ซอยพิพิธภัณฑ์ค่ะ
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
นะคะ
อ๋อถ้าเกิดไปถึงนู่นก็คือสุดแล้วเหรอคะตรงนู้น
หาแล้วก็เลี้ยววนกลับ เดี๋ยวก็กลับกันที่เก่า
อ๋อ โอเค
เวลาทานก็กรีดอย่างนี้เลยนะคะ
อ๋อกรีด
อย่าไปแกะใบบัวนะแกะแล้วไม่สวยนะ เนี่ยเพิ่งนึ่งเสร็จอย่างนี้เองเนี่ยค่ะ
อ๋อ
อันนี้โอนได้ใช่ไหมคะได้ค่ะ
ว้าว แบบใหม่เลย คุณยายก็ทำใหม่ทุกวัน
220ค่ะ
นี่นะคะ ห่อละ40นะทุกคน เอามีกรอบค่ะเอามีกรอบมันต่างกันยังไงคะ
อันไหนครับ
สีที่
อันนี้มันเป็นหลายคล้ายๆหลายรสนะครับ อันนี้เป็นดั้งเดิม
อ๋อเอาดั้งเดิมดีกว่าเอาดั้งเดิม
อันนี้มะขามเปียก
หรือว่าเอาอันนี้หรือว่าอันนี้
ไข่25 บาท อันนี้50เหมือนกันมีกรอบก็50 อันนี้อายุ
เอาอันนี้
เอานี้
จะได้ประมาณ 4
ดีกว่า
ดีกว่า
วัน แต่ไม่แช่เย็น
อันนี้มันคืออะไรคะพี่
สาลี่มะพร้าว
อ๋อโอเค
ไม่เคยกินลองดูเอาอันนี้ด้วย
เอาอันนี้อันหนึ่ง
ได้ครับ ได้ไหนเป็นครับ
อันนี้คือร้านที่สองทุกคนที่เราซื้อร้านนี้เป็นร้านขนมอยู่ตรงข้ามกับร้านที่เราซื้อบ้าจ่างเมื่อกี้นะ เป็นบ้าจ่างแล้วก็ขนม ข้าว ห่อใบบัวเหรอ ประมาณเอาไม้หนึ่งค่ะเมี่ยงคำ มีเมี่ยงคำแบบไม้ด้วยนะทุกคน ไม้ละ20
ขอบคุณค่ะ
อืม
อร่อยไหม
อร่อย อร่อย ลูกใหญ่กี่บาทอ่ะ ทุกคนแล้วก็มีร้านลูกชิ้นที่เราจะซื้อนะ เป็นแบบว่าลูกชิ้นลูกใหญ่เอาลูกใหญ่อ่ะพี่
อันนี้เหรอ
ครับ ไปตัดกินที่บ้าน
กำลังอร่อยค่ะไม่เปรี้ยวมาก
เอาแหนมจิ๋วร้อยหนึ่งอันละร้อย
โอ้นี่ อ่ะ
แล้วก็ร้านแหนมทุกคน ของโปรด วายทุกคนวายร้านวายลิ้นจี่อร่อยไหมพี่ลิ้นจี่
อร่อย
อยากได้ลิ้นจี่เอาลิ้นจี่ดีกว่า
เอาลิ้นจี่ก็ได้
ชะลอความแก่ซะด้วย
ต้านอนุมูลอิสระช่วยเรื่องระบบ
เอาลิ้นจี่นี่แหละ
เอาลิ้นจี่ก็ได้ค่ะ
เอาลิ้นจี่พี่
ลิ้นจี่นะ
เอาลิ้นจี่ขวดหนึ่งค่ะ ไอไม่ได้ชิมนะทุกคนเพราะว่าไอขับรถแล้วก็ ไม่สะดวกที่จะชิมเลยแต่คิดว่าน่าจะอร่อยอยู่ลิ้นจี่
ชายดำ
ใช่ดำข้าวเหนียวดำก็น่าจะอร่อยนะรู้สึกข้าวเหนียวดำอร่อยไหมคะพี่
เอาสองขวด
เหนียวแดงมันอยู่ที่แต่ละคน
มันเป็นรสชาติยังไงอะ
รสชาติประมาณ
จริงๆต้องให้ลูกค้าลอง
รอลองเหรอ เอาจิบจิบก็ได้จิบจิบก็ได้
เขาจิบ ได้
จิบแบบแตะนะอย่ากินนะ
เอาทั้งสองชิมทั้งสองรสก็ได้ลิ้นจี่แล้วก็ข้าวเหนียวดำ
เขาชิมได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้จ้ะ พอแล้วค่ะพอแล้ว
ไม่ต้องกินหมดนะ
อันนี้อะไรคะ
ข้าวเหนียวดำ
อร่อยไหม
เปรี้ยวๆ ใช่ขอลิ้นจี่
น่าจะออกหวาน
ขอลิ้นจี่
นิดหน่อยนะ พอให้รู้รส
ลิ้นจี่อร่อยเอาลิ้นจี่แหละ
<laughs> ลิ้นจี่อันเดียวนะ ก็ซื้อไปฝากพวกนั้นด้วยสักขวด
มันไม่ได้ต่างกันมาก
อ๋อ
เอาลิ้นจี่เลยเอาลิ้นจี่ สรุปเอาลิ้นจี่ มีคนอยากได้ปิ่นโตทุกคน ปิ่นโต ดูอันนู้นก็ได้ร้านนู้นก็ได้ ของเยอะ
อ๋อนี่ไง
อ๋อนี่ อันนั้นน่ารักจังนู่นอีกอันนึงอีกอันนึงเท่าไหร่คะใช่ค่ะอันนั้น อันนี้กี่บาท
นี่220มันจะถูกกว่ารุ่นนี้
ทำไมล่ะคะ
เพราะว่า ตัวนี้มันจะไม่มีฝาปิดอีกทีนึง
ชั้นมันน้อยกว่า
วันนี้เป็นวันธรรมดาใช่ไหม แต่ว่าร้านค้าเปิดเยอะมากนะ คือต่างจากที่แบบ ตลาดน้ำที่อื่นเลยอะที่เป็นแบบว่าวันธรรมดาแล้วไม่มีร้านเปิดเลย แล้วก็ของก็ขายเยอะ พ่อค้าบอกว่าถ้าเป็นเสาร์อาทิตย์อะคือคนเยอะมากนะ คนแบบแน่นแบบ แน่นเลยอะเดินแบบต่อตูดกันเลยอะไรเงี้ย แล้วก็ร้านค้าก็ค่อนข้างเยอะนะ น่าเดินนะ ไอ้เพิ่งมาครั้งนี้ครั้งแรกแต่ว่าก็รู้สึกว่าชอบอะไรเงี้ย ของก็มีหลากหลาย เป็นพวกแบบขนมโบราณ ของโบราณอะไรแบบเนี้ย ถือว่าโอเคเลยแหละ เปิดทุกวันอะคือวันนี้ฝนตก คนมันเลยไม่ค่อยเยอะไง คนก็น้อยๆ ตอนแรกว่าจะมาหากาแฟกินด้วยแหละแล้วทีนี้มันไม่มีร้านกาแฟเราอาจจะไม่เห็นเองละมั้ง เพราะว่าฝนมันก็ปล่อยๆอ่ะ มันก็แฉะๆใช่ไหม แต่ว่าตอนเนี้ยหยุดแล้วแหละ เพราะว่าก่อนที่เราจะลงไปเดินอ่ะ มันตกแรงไง เราก็เลยแบบเหมือนรีบเดิน รีบเสร็จอะไรแบบเนี้ย แล้วก็ได้ของมาเยอะอยู่พอสมควร ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้ทุกคน บ๊ายบาย เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
And on we'll go, through the wastelands, through the highways, till my shadow turns to sun rays. And on and on we'll go, through the wastelands, through the highways, and on.